เดี๋ยวจะพา น้องจี่น้องปุ้นแล้วก็เจ้าแรมฟืนนะคะ ลงนาอาบโคลนนะคะ พอกผิวพรรณนะคะ
ปุ้น
แต่นี่ก็ลงไปแล้วค่ะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ ลงทั้งตัวจะเป็นยังไงทางตัว หนูไม่ใช่สีขาว หมา หมาตัวนี้สีเทาอย่างนี้ใช่ไหมหมาตัวนี้สีอะไร สีเทาเหมือนกัน นี่หนูใส่สีอะไร นี่หนูใส่สีอะไร สีเทาอ่ะ นี่นะคะ โคลน ไร่รื่นรมย์นะคะ สังเกตคือแบบ นุ่มมาก ดูสีเหมือนแบบ โคลนแบบเดดซีเลยนะคะ ดูสิคะ นี่ก็คือเวลาเราพอกโคลนที่ไร่นะคะ เราก็จะเอาโคลนของไร่รื่นรมย์ที่ทำอินทรีย์มามากกว่า เจ็ดแปด ปีเนี่ย มาพอกเห็นไหมคะ อันเนี้ย คนก็พอกได้ หมาก็พอกได้นะคะ <laughs> สปาโคลนค่ะ นี่ค่ะ
ขึ้นมาเร็วแล้วมาเร็ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เร็วเร็วอึบอึบอึบ
เอาแล้ว เอา
อึบเอาเร็ว
เอา
เอาเอา
เออแล้ว
เออคนพยายามคนนั้นชนะ อย่าสะบัดนะ อย่าสะบัด oh no no no
เอาเทียตัวเทียตัว
จีมาเร็วจี จีจีจี โอ้ตุกตุกตุก
โอ้มาแล้ว พระเอกอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปล่อยเลย